การเรียกดูรายงานการจ่ายชำระเงิน และหลักฐานรับรองการหักภาษีณที่จ่าย แบบอิเล็กทรอนิกส์ แบบ สี่สองสามเจ็ด เข้าสู่ระบบ Web Vendors ด้วย User Password ที่ลงทะเบียนไว้ เลือก รายงานการจ่ายชำระเงิน เพื่อเข้าสู่หน้าจอการเรียกรายงานการจ่ายชำระเงิน กดปุ่ม ปฏิทิน หรือเพื่อเลือกวันที่ โดยสามารถระบุวันเดือนปีที่ต้องการค้นหา ตามช่วงวันเดือนปี เมื่อกดปุ่ม ตกลง ระบบจะแสดงข้อมูลการจ่ายชำระเงินของผู้ขาย โดยมีรายละเอียดดังนี้
ส่วนราชการผู้จ่ายชำระเงิน แสดงหน่วยงานระดับกรมที่จ่ายชำระเงินให้แก่ผู้ขาย หน่วยเบิกจ่าย แสดงหน่วยเบิกจ่ายซึ่งเป็นผู้ตั้งเบิกและจ่ายชำระเงิน จังหวัด แสดงจังหวัดพื้นที่ของหน่วยเบิกจ่าย เลขที่ใบแจ้งหนี้ แสดงเลขที่เอกสารใบแจ้งหนี้ที่หน่วยงานบันทึกในขั้นตอนการตั้งเบิกของหน่วยงาน วันที่สั่งโอนเงิน แสดงวันที่ที่กรมบัญชีกลางทำการสั่งโอนเงิน ธนาคารทับสาขา แสดงชื่อธนาคารและสาขาของบัญชีเงินฝากธนาคารที่หน่วยงานของรัฐสั่งให้โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ขาย ชื่อบัญชีทับเลขที่บัญชี แสดงชื่อและเลขที่เจ้าของบัญชีเงินฝากธนาคารที่หน่วยงานของรัฐสั่งโอนเงินเข้าบัญชี โอนสิทธิ์ คำอธิบาย เมื่อกดปุ่ม แสดงข้อความในกรณีที่เป็นรายการโอนเงินที่ได้รับการโอนสิทธิ์การรับชำระเงินจากผู้ขายรายอื่น โดยจะระบุรหัสผู้ขาย ชื่อผู้ขาย ผู้ที่โอนสิทธิ์การรับชำระเงินจากผู้ขายรายอื่น หนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย เมื่อกดปุ่มจะเป็นการแสดงข้อมูลหลักฐานรับรองแบบอิเล็กทรอนิกส์ การหักภาษีณที่จ่ายแบบอิเล็กทรอนิกส์ แบบ สี่สองสามเจ็ด
การดาวน์โหลดหลักฐานรับรองการหักภาษีณที่จ่ายแบบอิเล็กทรอนิกส์ แบบ สี่สองสามเจ็ด เลือกเมนู หลักฐานรับรองการหักภาษีณที่จ่าย แบบอิเล็กทรอนิกส์
กดปุ่มเพื่อเลือกวันที่ โดยสามารถระบุวันเดือนปีของวันที่ที่ต้องการค้นหาตามช่วง วันเดือนปี โดยต้องอยู่ภายในเดือนเดียวกัน กดปุ่มตกลง ระบบจะแสดงข้อมูลการจ่ายชำระเงินของผู้ขาย ตามวันเดือนปีที่ระบุ กดปุ่มพิมพ์หลักฐานรับรองการหักภาษีณที่จ่าย จะปรากฏข้อมูลหรือรายละเอียดของหลักฐานรับรองการหักภาษีณที่จ่าย แบบอิเล็กทรอนิกส์ แบบ สี่สองสามเจ็ด ตามรายการของวันเดือนปีที่ระบุไว้ ซึ่งจะปรากฏหลักฐานรับรองการหักภาษีณที่จ่ายแบบอิเล็กทรอนิกส์ แบบ สี่สองสามเจ็ด ตามรายการเอกสารที่มีภาษีหักณที่จ่ายเท่านั้น ทั้งนี้สามารถบันทึกไฟล์ .พี ดี เอฟ เก็บไว้ได้ หากมีข้อสงสัย ติดต่อสอบถามกลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ หรือ ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด หก และ ศูนย์ สี่ สาม ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด หก ได้ในวันเวลาราชการค่ะ